สวัสดีครับ จากคนนอนเปลครับ <coughs> วันนี้สั่งของจาก Lazada นะครับ มาดูกันว่าสิ่งของที่ผมสั่งนี้มากมันคืออะไร <coughs> มาแกะกันกล่องกันนะ ผมแกะกล่องด้วย ใบมีดเนี่ย เป็นใบมีดเล็กใบมีดผ่าตัดคมมาก อันตรายครับ อันตรายต้อง ควบคุมหน่อยเวลาตัดเนี้ย ตัดแล้วมือโดนแล้วขาดนะ ตัดเบาๆ มาดูกันครับว่าเป็นอะไร ยังไม่เห็นชัดนะเป็นอะไรนะ เป็นถุงมือครับ ถุงมือ นักปั่นนะ ถุงมือปั่นจักรยานนะนี่ครับ สั่งมา สั่งมาสองคู่นะครับ สองคู่ อ่าผมแนะนำนิดนึงนะอ่าเรื่องถุงมือจักรยานเพราะผมนี่เป็นรอบที่สองแล้วที่ผมสั่งมานะครับ คือถุงมือจักรยานเนี่ย ถ้าสมมติว่าท่านน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกิโลนะหรือว่าหกสิบห้ากิโลเจ็ดสิบกิโลแปดสิบกิโลเก้าสิบกิโลเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะฮะ นี่ครับดูตรงไหน เอ็กซ์ แอล เวลาสั่งเนี่ย สั่งจาก Shopee Lazada ก็ได้นะฮะ ทั้งต้องมีตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ไม่อย่างนั้นเวลาใส่เนี่ย ผมสั่งตัวก่อนคือตัว L นะครับมันก็จะคับนิดนึงนะ นะครับ คับจนแบบปั่นไม่ค่อยสบายนะ พอตัวนี้ผมพบใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับ เอ็กซ์ แอล มันรู้สึก ดีขึ้นสวยด้วยครับเหมาะมือพอดีเลยนะครับ เอ็กซ์ แอล แนะนำนะ แต่ว่าคนที่ใช้ไซส์เล็กก็ไซส์เล็กไปน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า ห้าสิบ กิโลเนี่ย ไซส์ S ไซส์ M ก็ได้ แต่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ กิโลขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เบอร์ L หรือ เอ็กซ์ แอล ถ้า เจ็ดสิบห้า กิโล เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง กิโลเนี่ยน้ำหนักของตัวนะ เพราะเวลาน้ำหนักใหญ่เนี่ยมือมือก็จะใหญ่ด้วย ใช้เบอร์ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ แนะนำนะครับ นะครับ พอดีกับมือเลยครับ สวยด้วยครับ สีแดง ชอบอยู่แล้วสีแดงครับ อันนี้ครับ ราคานี้ ผมจำไม่ผิดว่าคู่หนึ่ง พร้อมค่าส่งนะหนึ่งร้อย ห้าสิบแปดบาท ค่าส่งสามสิบกว่าบาทก็ราวๆอยู่คู่หนึ่งประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบบาทประมาณนั้นแหละผมก็ ประมาณนั้นนะ นะครับ สั่งจากจากไหนจาก Shopee ครับสั่งจาก Shopee ครับ เป็นถุงมือแล้วก็มันจะมีเจลอย่างเงี้ยเจลเจลนิ่มผมเคยใช้มาหลายรอบนะคือ ใช้ดีนะรุ่นนี้ใช้ดีราคาย่อมเยาราคาถูกนะ แต่ว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่งก็ รุ่นนี้มือ เนี่ย ไม่มีไม่ได้หุ้มนะหุ้มเฉพาะแค่นี้ถึงแค่นี้เองนะ ลงมาถึงประมาณนี้นะครับลงมา แต่ว่าเพียงพอสำหรับนักปั่นนะเวลาปั่นจริงๆก็ แต่ว่าเรา มีปัญหาเกี่ยวกับล้มแปะล้มอะไรพวกเนี้ย ล้มก็มันจะได้ลงลงตรงนี้มันจะมีเจลเพราะว่าเจลเนี้ยนะครับ ก็เคยโดนแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้นะครับ ล้มโดยไม่มีถุงมือนะครับดูฝ่ามือผมนะฝั่งนี้นะ มันจะมีรอย ก็แสบอยู่หลายวันนะ รับรองเลยนะ ครับ ด้านหน้าด้านหน้าเป็นเป็น อ่าเป็นเจลเป็นหนังนะ ด้านล่างนี่เป็นผ้านะเป็นผ้าแล้วก็ ผ้าซับ ไม่ซับน้ำอ่ะคือเวลาปั่น น้ำฝนเนี่ย มันก็ไม่ไม่เข้าตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะเปียกด้านนี้เปียกก็ไม่เป็นไรมันแห้งนะเวลาตากนะปกติ ยี่ห้อยี่ห้อนี้ฮะ กลับหน้ากลับหลังหน่อยนะ <laughs> ยี่ห้อนี้แต่ว่ากลับหน้ากลับหลังพอดีผมถ่ายด้านหน้านะ ประมาณเนี้ย ยี่ห้อ ไอ คิว นั่นแหละนะครับ ไอ คิว ดีครับโอ้ยตก นะครับ ยี่ห้อ ไอ คิว ใครที่ชื่นชอบนะก็ได้นะครับรุ่นนี้ ผมแนะนำเลยนะ โอเค ยังไงก็ ถ้าท่านชอบก็ ช่วยกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะจากคนนอนเปลครับ มารีวิวสิ่งของมาจาก ลาซาด้าเลยครับราคาถูก ค่าส่งก็ถูกนะภาคใต้เนี่ยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ thank you หลาย